สร้างรายได้ ลงทุนไม่ถึง สองพัน กำไรไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านภายใน เจ็ด เดือน ถ้าหากจะมีธุรกิจเครือข่ายสักธุรกิจหนึ่ง ซึ่งต้องเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย มีสคบรับรอง จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพที่มีราคาไม่สูงมากนัก และมีการจ่ายผลตอบแทนหรือโบนัสให้กับสมาชิกอย่างเป็นธรรม โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ การจ่ายโบนัสไม่มีเพดานสูงสุด สามารถเบิกถอนเงินได้ทุกวัน และสามารถสร้างเงินหลักล้านได้จริง ท่านคิดว่าในวันนี้มีธุรกิจในอุดมคติแบบนี้หรือไม่ ผมจะลองสมมุติธุรกิจเครือข่ายขึ้นมาสักบริษัท สมมุติว่าเป็นบริษัทที่ชื่อบริษัทคุณธรรมก็แล้วกัน บริษัทคุณธรรมเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเครือข่ายที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ โดยสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยง่ายไม่มีค่าสมัคร จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อการดูแลสุขภาพด้วยราคาหนึ่งแพ็กเกจไม่ถึง สองพัน บาท เมื่อซื้อสินค้าหนึ่งแพ็กเกจสามารถทำธุรกิจสร้างรายได้กับบริษัทคุณธรรมได้ บริษัทคุณธรรมมีระบบการจำหน่ายสินค้า การคำนวณการจ่ายผลตอบแทน การสั่งซื้อสินค้าด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่ทุกท่านสามารถดำเนินการได้บนโทรศัพท์มือถือ การเบิกถอนเงินของสมาชิกก็สามารถดำเนินการได้เองบนโทรศัพท์มือถือ สมาชิกสามารถเบิกถอนเมื่อใดก็ได้ จะเบิกถอนวันละหลายรอบก็ได้ การเลือกซื้อสินค้าก็สามารถทำได้บนโทรศัพท์มือถือ บริษัทคุณธรรมได้มีการเตรียมการที่จะขยายตลาดไปยังประเทศต่างๆ โดยมีหุ้นส่วนจากผู้มีประสบการณ์ และผู้ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจเครือข่ายจากชาวต่างประเทศหลายคน สมาชิกที่เข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทคุณธรรมสามารถทำงานสร้างรายได้ด้วยวิธีการง่ายๆ บริษัทคุณธรรมมีการจ่ายค่าตอบแทนให้สมาชิก โดยใช้โครงสร้างแผนไบนารี ซึ่งรายได้หลักคือการจับคู่จ่าย สมมุติว่าจับคู่จ่ายคู่ละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โครงสร้างแผนไบนารีคือ จะแบ่งทีมงานออกเป็นทีมซ้ายและทีมขวา ถ้าทีมซ้ายมีสมาชิกใหม่หนึ่งคนซื้อสินค้าหนึ่งแพ็กเกจด้วยราคาไม่ถึง สองพัน บาท และทีมขวามีสมาชิกใหม่หนึ่งคนซื้อสินค้าหนึ่งแพ็กเกจราคาไม่ถึง สองพัน บาท ในลักษณะอย่างนี้จะเกิดการจับคู่กันซ้ายหนึ่งแพ็กเกจและขวาหนึ่งแพ็กเกจ และจ่ายผลตอบแทนให้เราหนึ่งร้อยหกสิบ บาท การเกิดสมาชิกใหม่ในแต่ละทีมเกิดจากการที่ตัวเราไปชักชวนหรือแนะนำเข้ามา หรือเกิดจากทีมงานคนใดๆก็ได้ไปชักชวนหรือแนะนำเข้ามา ซึ่งสมัครฟรี และซื้อสินค้าคนละไม่ถึง สองพัน บาท การซื้อสินค้าของสมาชิกของแต่ละคนจะมีการลงทุนด้วยเงินส่วนตัวเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องเร่งทำยอด ทำแบบสบายๆง่ายๆ ไม่รบกวนงานประจำ สะดวกเวลาไหนก็ทำ เวลาใดไม่สะดวกก็ยังไม่ต้องทำ สถานะของสมาชิกของบริษัทคุณธรรมก็ยังคงอยู่ตลอดกาล การสร้างรายได้หลักล้านกับบริษัทคุณธรรมไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ลงทุนไม่ถึง สองพัน บาทกำไรไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ภายในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ด เดือน บนช่องทางการจ่ายผลตอบแทนจับคู่จ่ายคู่ละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ขั้นตอนการสร้างรายได้หลักล้าน หนึ่ง สมัครสมาชิก ซื้อสินค้าไม่ถึง สองพัน บาท ด้วยเงินส่วนตัวครั้งเดียวตลอดชีวิต สอง สัปดาห์ที่หนึ่ง ศึกษา เรียนรู้ระบบต่างๆ เช่น แผนรายได้ สินค้า ระบบการทำงานด้วยแพลตฟอร์มของบริษัทคุณธรรม การแนะนำคน การสร้างและการพัฒนาทีมงาน เป็นต้น สาม สัปดาห์ที่สอง แนะนำคนเข้าร่วมธุรกิจอย่างน้อยหนึ่งคน หมายถึงการสมัครสมาชิกใหม่ และลงทุนซื้อสินค้าไม่ถึง สองพัน บาท สี่ สัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่ แนะนำคนเข้าร่วมธุรกิจอย่างน้อยสี่คน หมายถึงสมัครสมาชิกใหม่ และลงทุนซื้อสินค้าไม่ถึง สองพัน บาท ห้า โดยสรุปภายใน สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือน แนะนำคนเข้าร่วมธุรกิจ สี่ คน หก สิ้นเดือนที่หนึ่งรับรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ ซื้อสินค้าครั้งแรก เป็นจำนวนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท เจ็ด เดือนที่สองหยุดทำงานไม่ต้องดำเนินการใดๆต่อก็ได้ ทำแค่เพียงเบิกถอนเงินออกมาใช้ ซึ่งเมื่อสิ้นเดือนที่สองจะมีรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ ซื้อสินค้าครั้งแรก เป็นจำนวนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แต่แนะนำว่าควรจะได้ให้กำลังใจ และให้ความช่วยเหลือสมาชิกในทีมงานของเราให้สามารถทำธุรกิจได้อย่างสะดวก หรือจะแนะนำสมาชิกใหม่ก็ยิ่งทำให้รายได้เพิ่มขึ้น แปด เดือนที่สาม ทำเช่นเดียวกับเดือนที่สอง จะมีรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ซื้อสินค้าครั้งแรกเป็นจำนวนประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เก้า เดือนที่สี่ ทำเช่นเดียวกับเดือนที่สาม จะมีรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ซื้อสินค้าครั้งแรกเป็นจำนวนประมาณ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท สิบ เดือนที่ห้า ทำเช่นเดียวกับเดือนที่สี่ จะมีรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ซื้อสินค้าครั้งแรกเป็นจำนวนประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สิบเอ็ด เดือนที่หก ทำเช่นเดียวกับเดือนที่ห้า จะมีรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ซื้อสินค้าครั้งแรกเป็นจำนวนประมาณ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาท สิบสอง เดือนที่เจ็ด ทำเช่นเดียวกับเดือนที่หก จะมีรายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ซื้อสินค้าครั้งแรกเป็นจำนวนประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท สิบสาม รายได้จากการจับคู่จ่ายจากการเกิดสมาชิกใหม่ซื้อสินค้าครั้งแรกรวมเจ็ดเดือนประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท จากขั้นตอนการสร้างรายได้หลักล้านดังกล่าว สรุปได้ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือ สมัครสมาชิกและลงทุนซื้อสินค้าครั้งแรกด้วยทุนส่วนตัวเพียงไม่ถึง สองพัน บาท และชักชวนคนเข้าร่วมธุรกิจ สี่ คนภายในหนึ่งเดือน หลังจากสมัครเข้าร่วมธุรกิจ ทำเพียงเท่านี้ ถ้าทุกคน ขอย้ำว่าทุกคน ทำด้วยหลักการนี้ ทุกคนก็มีเงินหลักล้านภายในเจ็ดเดือน แนะนำคนสี่คนภายในเดือนแรกเท่านั้น หลังจากนั้นมีหน้าที่เบิกถอนเงินอย่างเดียว ธุรกิจเครือข่ายใดๆก็แล้วแต่ ถ้าจะให้เกิดความยั่งยืนและมั่นคง และสามารถจะจ่ายผลตอบแทนให้สมาชิกได้ตลอดไป ต้องมีการซื้อซ้ำ การซื้อซ้ำหมายถึง การที่สมาชิกเดิมซื้อสินค้าใดๆ ก็ได้จากบริษัทอย่างน้อยหนึ่งแพ็กเกจ ถ้าทีมซ้ายซื้อซ้ำหนึ่งแพ็กเกจ ทีมขวาซื้อซ้ำหนึ่งแพ็กเกจ ก็จะจับคู่ให้หนึ่งคู่และเราจะรับรายได้หนึ่งร้อยหกสิบบาท เมื่อสิ้นเดือนที่เจ็ดจะมีสมาชิกทีมซ้ายและทีมขวาทีมละประมาณ แปดพัน คน ซึ่งสามารถจับคู่ซ้ำได้ครั้งละ แปดพัน คู่ ท่านลองคูณคู่ละหนึ่งร้อยหกสิบบาทจะเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าทุกคนทำตามข้อตกลงแบบนี้ คือแนะนำคนภายในหนึ่งเดือนหลังจากสมัครให้เข้าร่วมธุรกิจจำนวนสี่คน รายได้จะเกิดขึ้นแบบทวีคูณหรือคูณสี่ทุกเดือน ฝากท่านลองคำนวณในเดือนที่แปดคือเอา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทคูณสี่ และในเดือนที่เก้าก็คูณสี่ของเงินในเดือนที่แปด และในเดือนที่สิบก็คูณสี่ของเงินในเดือนที่เก้า รายได้จะคิดทวีคูณอย่างนี้ทุกเดือน กำลังจะหมายความว่า ท่านลงทุนซื้อสินค้าเพียงไม่ถึง สองพัน บาท แนะนำคนสี่คนภายในหนึ่งเดือน ทำเพียงเท่านี้ ท่านจะรับรายได้แบบทวีคูณทุกเดือน และผมกำลังจะบอกว่า ท่านจะใช้เงินไม่ทัน ท่านอาจจะเป็นมหาเศรษฐีในหมู่บ้านของท่าน ท่านกำลังจะมีคฤหาสน์ มีคนรับใช้ มีคนขับรถ มีคนสวน เหมือนกับละครในทีวี ท่านจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็มีคนขับรถให้ หรือขึ้นเครื่องบินไปท่องเที่ยวต่างประเทศ มีอิสรภาพในการจับจ่ายใช้สอย โดยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงิน เพราะรายได้ของท่านทวีคูณสี่ทุกเดือน เวลาใดที่มีการจับคู่ทั้งทีมซ้ายและทีมขวาเวลานั้นจะมีเงินไหลเข้าระบบของท่าน นั่นคือท่านมีรายได้แบบเรียลไทม์ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติที่ผมมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ถ้าวันนี้มีบริษัทคุณธรรมอยู่จริงๆ ใครที่มีหนี้สินอยู่ก็คงสามารถปลดหนี้สินได้ ใครที่อยากสร้างคฤหาสน์ก็คงจะสร้างได้ ใครที่อยากมีรถหรูก็คงจะซื้อได้ มีคนรับใช้มีคนขับรถมีคนสวน สุขภาพก็ดีเพราะมีสินค้าจากบริษัทคุณธรรม ท่านคิดว่าชีวิตของท่านจะมีความสุขมากหรือไม่ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายว่าไม่มีบริษัทคุณธรรมตามที่กล่าวถึง แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีบริษัทที่จ่ายผลตอบแทนเหมือนกับบริษัทคุณธรรมทุกประการ แต่มีช่องทางการจ่ายผลตอบแทนมากกว่า มีสินค้าที่มีคุณภาพ ถูกกฎหมาย มีสคบรับรอง ไม่ใช่มันนี่เกม ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แต่เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจแบบคุณธรรม มีอยู่จริงในประเทศไทยแล้วครับ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ความฝันของท่านกำลังจะเป็นจริง ถ้าท่านลงทุนไม่ถึง สองพัน บาท และแนะนำคนสี่คนภายในหนึ่งเดือน เช่นเดียวกับบริษัทคุณธรรม การแนะนำคนสี่คนภายในหนึ่งเดือน ไม่ใช่ข้อกำหนดของบริษัท ท่านจะแนะนำมากกว่าสี่คนก็ได้ ภายในระยะเวลาเท่าใดก็ได้ แต่ถ้าทุกคนแนะนำมากกว่าสี่คน และใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งเดือน ก็จะยิ่งมีรายได้มากขึ้น สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้ YouTube นี้ <laughs>